สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับไม่ไม่ได้ลงคลิปข้าวโพดนานแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึง ปัญหาหลักของการทำข้าวโพดหน้าแล้งนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับ ปัญหาหลักๆเลยนะครับก็จะมีแน่นอนนะผมความแล้งก็ต้องน้ำแหละครับ น้ำนี่เราลดไปเท่าไหร่มันก็ ไปข้าวโพดมันก็ห่ออยู่ดีนะครับเหี่ยวอยู่ดีนะ เพราะว่าอากาศที่ร้อนมากนะครับ ยิ่งร้อนมากเท่าไหร่เนี่ย ข้าวโพดเรายิ่งผลผลิตลดลงเท่านั้นนะครับ นี่อย่างต่อให้เราลดน้ำไปจนดินชุ่มเนี่ยแต่ว่ามันแดดที่เผามาข้างบนฝนไม่ตกมาช่วยมาชะใบบ้างนี้มันก็ มันก็ไม่มีผลนะครับมันก็ทำให้ผลผลิตเราลดลงอยู่ดีนะครับแล้วปัญหาที่สองคืออะไรรู้ไหม หนอนครับผม หนอนนี่เป็นปัญหาที่กวนใจเกษตรกรมากเลยนะครับข้าวโพดเนี่ยครับ นี่เห็นไหมนี่ ของเขาสังเกตได้ว่าหนอนนี่ไม่ได้กินแค่ ใบอย่างเดียวนะครับยังมีหนอนกอลงต้นด้วยนะครับ สูตรยาที่ใช้กำจัดหนอนกอแล้วก็หนอนก็จะเป็นอีมา แมกตินโซเอตนะครับแล้วก็ผสมแลมดาเข้าไปหน่อยก็ได้ครับผม ไม่งั้นก็จะเป็น อีมาผสมกับอาบาไปด้วยก็ได้ครับผม เพื่อที่ว่าหนอนมันจะได้ไม่ยื้อไม่ดื้อยานะครับบางทีหนอนมันดื้อยามันก็ ฉีดมันก็ไม่ตายครับ ควรจะฉีดทุกๆอาทิตย์หนึ่งประมาณ สองอาทิตย์สามครั้งครับ พยายามซ้ำมันนะครับ สองอาทิตย์สามครั้งสองอาทิตย์สามครั้ง อันนี้ของเขาข้าวโพดเขาน่าจะได้ประมาณสัก น่าจะเกือบเดือนแล้วละมั้งครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ดูลักษณะแล้วน่าจะประมาณเกือบเกือบเดือนแต่ทีนี้มันเจอความแรงเข้าไปมันแรงแล้วมันร้อนเห็นไหมครับ อย่างเงี้ยผลผลิตก็ไม่เกินไร่ละตันห้าแน่นอนครับผม ผมถูเฉลี่ยให้เลยนะครับ ถ้าได้ตันห้านี่ถือว่าเก่งแล้วครับ อันนี้เป็น แปลงข้างๆนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นแปลงของผมนะครับ ซึ่งชุดนี้ผมไม่ได้ทำเองนะครับชุดนี้ผมให้พี่ชายผมทดลองทำนะครับก็ ปัญหาที่พบหลักๆเลยก็จะเป็นหนอนเหมือนกันแหละครับ ชุดนี้ก็ผมให้พี่ชายผมลองทดลองทำดูนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ ก็ปัญหาหลักๆเลยเห็นไหมครับหนอนปลูกได้ไม่ ไม่พอเท่าไหร่นะครับไม่ถึงสิบวัน เนี่ยมากวนหมดเลยเห็นไหม อย่างนี้ก็แนะนำให้ฉีดยาเลยนะครับพ่นยาเลยครับผมอีมาแล้วก็ผสมสารจับใบดีๆหน่อยก็ พยายามเอาหนอนให้อยู่ครับผมเอาหนอนให้อยู่แล้วก็เร่งต้น ก็อีกสักอาทิตย์หนึ่งก็สมควรจะใส่ปุ๋ยได้แล้ว เพื่อที่ว่าจะได้เร่งต้นหนีหนอนนะครับพอใบมันแข็งหนอนมันก็จะไม่ค่อยกินละ เดี๋ยวไปดูแปลงนู้นครับผมแปลงของเพื่อนบ้านผมมีคนฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็น อันนั้นข้าวโพดเขาออกดอกแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นของ เพื่อนบ้านผมอีกแปลงหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ของเขา ออกดอกแล้วนะครับ แล้วก็ผสมเกสรไปแล้วนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าเห็นไหมครับ ความแล้งอย่างนี้ยังไงไม่ได้แน่นอนนะผม ผมว่าเม็ดไม่ไม่ติดเม็ด ติดก็น้อยเห็นไหมครับ ฝัก ถ้าเกิดน้ำไม่ถึงเนี่ยจบนะครับข้าวโพดหน้าแล้งข้าวโพดหน้าแล้งสิ่งสำคัญเลยคือน้ำนะครับ พอเราเอาหนอนเราเอาหนอนอยู่ปั๊บเนี่ยเราก็ต้อง ให้น้ำไม่ถึงนะครับเนี่ยเห็นไหมครับถ้าเกิดให้น้ำไม่ถึงเนี่ยฝักมันก็จะเป็นอย่างนี้ ยิ่งเป็นช่วงที่กำลังออกดอกอย่างเงี้ย ขาดน้ำไม่ได้เลยนะครับ เนี่ยช่วงนี้ขาดน้ำไม่ได้เลยนะ ช่วงกำลัง ออกดอกผสมเกสรแล้วก็กำลังตอนนี้เป็นช่วงที่ข้าวโพดกำลังสร้างแป้งนะครับ ผสมเกสรสร้างแป้ง อันนี้เป็นผมไม่ไม่ไม่เกี่ยวสายพันธุ์กันนะครับ มันอยู่ที่การดูแลของคนเรามากกว่านะถ้าเกิดเราดูแลเอาใจใส่ดีมันก็จะดีครับ แต่ทีนี้ปัญหา มันก็เรื่องน้ำนี่แหละครับค่าไฟมั่งอะไรมั่งมันก็ ทำให้อยากอยากดูแลดีแต่บางทีก็ ทำไงอะเนาะมันก็ต้องไปตามงบอะนี่น่าจะอ่อนปุ๋ยด้วยนะครับดูนะ จากลักษณะเห็นไหมครับฝักของเขา ก็อันนี้ขออนุญาตเขาแล้วนะครับ ฝักก็จะอยู่ประมาณเท่านี้นะครับ เนี่ยครับข้าวโพดหน้าแล้งพยายาม ให้น้ำไม่ถึงนะครับแล้วก็เอาหนอนให้อยู่ช่วงแรกนะครับ แล้วก็อัดปุ๋ยนะครับเร่งเพื่อที่ว่าให้ต้นมัน โตแก่ใบโตไวนะครับหนอนมันจะได้ไม่กินนะครับพอเวลาข้าวโพดมันโตปั๊บเนี่ยหนอนมันก็ไม่ค่อยจะลงกัดกินเท่าไหร่แล้วครับ ก็ช่วงนี้ก็ ข้าวโพดอายุ ประมาณเท่านี้ ก็ออกดอกผสมเกสรเสร็จแล้วก็ ให้น้ำนะครับอย่าให้ขาดน้ำนะครับไม่ใช่ว่าผสมเกสรเสร็จปั๊บ ก็น้ำให้มั่งไม่ให้มั่งก็ ดูอากาศด้วยนะครับร้อนขนาดนี้ เป็นคนเรายืนกลางแดดยังร้อนเลยครับแล้วข้าวโพดมันยืนต้นอยู่เงี้ยมันจะเอาน้ำไหนอะครับที่ว่าจะไปผลิตแป้งสร้างแป้งอะมันก็ จากฝักปกติที่ผสมไม่ไม่สมบูรณ์อยู่แล้วเจอร้อนอะ ทีนี้เม็ดก็จะไม่ใหญ่ไปด้วยนะครับ อันนี้ก็คงไร่ละตันก็ถือว่าเก่งนะครับดูแลวตรงนี้ ครับผมโอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมมีแต่ คลิปข้าวโพดของเพื่อนๆบ้านกันนะครับไม่ได้ลงคลิปข้าวโพดนานแล้วครับผม ก็ขอบคุณผู้ติดตามนะครับที่ยังอุตส่าห์ติดตามอยู่นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ